มันจะเริ่มทำงานแล้วครับปั๊มทำงานแล้วนะครับ อันนี้นะครับ เริ่มทำงานแล้ว อันนี้เจอในกล่องรุ่นนี้นะครับ ที่เป็นแบบนี้นะครับ ค่อยๆรันขึ้นมานะครับ ทำงานแล้วนะครับ ผมจะให้ดูในส่วนนี้ครับ ส่วนของ ต่อสาย TH กับคอมนะครับ ผมเอาสายไฟลูกลอยที่ให้มานะครับ ให้มาเนี่ย สีแดงเนี่ยผมเข้าไปช่อง TH นะครับ สีดำเข้าช่องคอมนะครับ นี่นะครับ น้ำไฟลูกลอยโชว์นะครับน้ำไฟ ตัว LED โชว์นะครับทำงานปกตินะครับตอนนี้ นะครับ 3,060ทำงานเต็มสเปคของมันแล้วครับ อันนี้ลองจำลองนะครับว่าน้ำแห้งนะครับ ลองดูว่าน้ำแห้ง ลูกลอยก็จะค่อยๆน้ำเต็มแล้วกันนะครับน้ำเต็มลูกลอยค่อยลอยขึ้นนะครับสุดท้ายคือน้ำเต็มลูกลอยตัดนะครับ มันจะขึ้น P 51 ครั้งอยู่ที่นี่นะครับกับไฟแท้งก็ยังโชว์อยู่นะครับ อันนี้เราจะลองจับเวลากันดูอีกทีนึงนะครับ หลังจากถ้าใช้น้ำหมดแล้วเนี่ย น้ำไม่ต้องหมดน้ำแค่ลูกลอยยุบตัวลงนะครับ ตกลงมา ลูกลอยห้อยแล้วตกแล้วลองจับเวลาดูนะครับว่าจะเริ่มทำงานเมื่อไหร่หลังจากลูกลอยตกแล้ว จะลองจับเวลาดู ทำงานแล้วครับ ประมาณ1 นาทีนะครับ ตอนนี้ปั๊มเริ่มรันแล้วนะครับ ประมาณ1 นาทีนะครับนาทีมีเศษวิไหม ไม่มี1 นาทีพอดี มีไหม มีไหม
ไม่ได้จับ
ประมาณ1 นาทีนะครับ เดี๋ยวจะลองอีกทีนึง